สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทัศนาสุติน นักวิชาการจัดเก็บรายได้ ปฏิบัติการสังกัดกองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ กองคลังก็มีกิจกรรมที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะคะ ในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนี้นะคะ กองคลังก็มีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว คืนภาษีสู่ท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการช่วยให้ภาษีในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราเพิ่มขึ้นนะคะค่ะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทย และเป็นอุตสาหกรรมการบริการที่มีบทบาทสูงต่อระบบเศรษฐกิจของไทยนะคะ ก็ก่อให้เกิดการหมุนเวียนและกระจายรายได้ไปสู่ภูมิภาค รวมไปถึงท้องถิ่นนะคะ ค่ะ ก็ช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ แล้วก็ก่อให้เกิด การพัฒนาโครงสร้างทางเศรษฐกิจของท้องถิ่นด้วยนะคะ โดยเน้นการบูรณาการร่วมกับ ทุกภาคส่วนนะคะ ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆค่ะ ค่ะ ก็สามารถสร้างประโยชน์สูงสุดแก่การท่องเที่ยว เสริมสร้างการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ การท่องเที่ยวยังส่งผลต่อการจัดเก็บภาษีต่างๆ หรือค่าธรรมเนียมต่างๆของรัฐนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ที่มีความพร้อมด้านการท่องเที่ยว และมีศักยภาพรองรับนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากในแต่ละปีนะคะ อีกทั้งยังมีความโดดเด่นทั้งในด้านสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาป่าไม้ แล้วก็ประชากรกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด การเข้ามาของนักท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงมีผลต่อรายได้ของประชาชน สถานประกอบการท่องเที่ยวโรงแรมที่พักนะคะ ในปัจจุบันนะคะรัฐบาลเราก็ได้มีนโยบายที่จะเปิดประเทศ ซึ่ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ พร้อมทั้งกำหนดมาตรการการป้องกันในการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ในการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ ให้ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยต้องป้องกันตัวด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะค่ะตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายเปิดประเทศนั้นก็จะส่งผลให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราเพิ่มขึ้นนะคะค่ะกองคลังก็ได้เล็งเห็นความสำคัญที่อยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เราก็เลยได้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวคืนภาษีสู่ท้องถิ่นนะคะ ภายใต้โครงการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะเราก็ได้บูรณาการร่วมกับงานเปิดเมืองไตชิมอาหารไทยใหญ่ชมสินค้าท้องถิ่นครั้งที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ กิจกรรมนี้อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าเราได้ดำเนินการบูรณาการร่วมกับงานเปิดเมืองไตครั้งที่ สิบสี่ นะคะ ตอนนี้กองคลังก็ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้กับ นักท่องเที่ยวประชาชนแล้วก็สถานประกอบการที่พักนะคะ รวมไปถึงการติดป้ายตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อให้ นักท่องเที่ยวได้รับทราบข้อมูลให้มากที่สุดนะคะ รวมไปถึง การแจกใบปลิวนะคะ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะได้จัดเจ้าหน้าที่นะคะ ออกไปแจกใบปลิวที่ ท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่ง ตรงบริเวณ ผู้โดยสารขาเข้าอะค่ะ จุดที่เราจะประชาสัมพันธ์เราก็จะได้มีการให้ เจ้าหน้าที่ ที่อยู่ตรงด่านตรวจรถขาเข้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ช่วยแจกใบปลิวให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวใน ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กติกาการแลกหมวกนะคะ ซึ่งกิจกรรมในงานเนี่ยกองคลังก็ได้มีการจัดกิจกรรมก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวคืนภาษีสู่ท้องถิ่นนะคะ ด้วยการที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวนี่นะคะ สามารถที่จะนำใบเสร็จค่าที่พักนะคะ มาแลกหมวกได้ในงานนะคะ ซึ่งกติกาของเราก็คือ หนึ่ง นะคะ นักท่องเที่ยวก็เช็คอินและแชร์ที่พักที่ท่านเข้าพักนะคะ ตามใบเสร็จที่ท่านเข้าพักนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งเช็คอินและแชร์สถานที่ท่องเที่ยวหรือจุดแลนด์มาร์คนะคะ มหัศจรรย์สีสันแห่งโคมตะวันตกในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งจุดแลนด์มาร์คนี้จะมีทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะก็คือพื้นที่อำเภอปายนะคะ ซึ่ง จุดแสดงโคมก็จะอยู่ตรงบริเวณสะพานข้ามลำน้ำปาย ตรงใกล้ๆกับโรงเรียนปายวิทยาคารนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณถนนคนเดินอำเภอปายนะคะค่ะแล้วก็จุดที่สองนะคะ จุดที่สองเนี่ยเราก็มีการจัดแสดงไว้ที่สะพานลำน้ำแม่ยวมนะคะ ซึ่งจะเป็นทางที่จะข้ามไป ตำบลแม่คง แล้วก็ตำบลแม่ยวมนะคะค่ะแล้วก็จุดที่สามนะคะก็จะเป็นตรงจุดที่เราจัดงานเลยนะคะ ซึ่งก็คือศูนย์ไทยใหญ่ศึกษา นะคะถนนบริวารเมืองสุขตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของเรานะคะในข้อที่หนึ่งที่เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้ช่วยแชร์ แล้วก็เช็คอินและแชร์ที่พัก แล้วก็เช็คอินและแชร์สถานที่ท่องเที่ยวนี้ก็เพื่อที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์ที่พักในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบนะคะ ผ่านโซเชียลให้มากที่สุดนะคะ เป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ต่อไปกติกาข้อที่สองนะคะ นักท่องเที่ยวก็นำใบเสร็จรับเงินหรือหลักฐานการชำระเงินค่าที่พักนี่นะคะ หรือว่าจะเป็นการชำระผ่าน Booking อย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ค่ะ ซึ่ง ก็เอามาแลกหมวกได้ในงานเปิดเมืองไต ซึ่งเป็นใบเสร็จที่อยู่ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะ ก็คือ ใบเสร็จรับเงินที่ที่มีราคาห้องพักนะคะ ย้ำนะคะ ราคาห้องพักนะคะ ไม่ใช่ มูลค่ารวมนะคะ ราคาต่อห้องอะค่ะ มูลค่า ห้าร้อย บาท ตั้งแต่ราคาห้องพัก ห้าร้อย บาทถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะ ก็สามารถแลกรับหมวกได้หนึ่งใบนะคะ ต่อหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ ราคาห้องพักที่มีราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ ต่อห้องนะคะ ก็สามารถแลกรับหมวกได้สองใบนะคะ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราก็มีความคาดหวัง ของโครงการนี้ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราอย่างไรนะคะ ก็จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยเป็นระยะเวลาก็ประมาณ สอง ปีกว่าแล้วเนาะ ปัจจุบันรัฐบาลก็มีนโยบายเปิดประเทศอย่างที่ได้พูดไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราก็อยากจะสร้างการมีส่วนร่วม กับนักท่องเที่ยว ช่วยประชาสัมพันธ์โรงแรมที่พักนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเช็คอินและแชร์สถานที่พักแล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวหรือจุดแลนด์มาร์คขององค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งสามจุดนะคะ เพื่อที่จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนได้รับรู้ ผ่านโลกโซเชียลเพิ่มมากขึ้น มีผู้คนรู้จักโรงแรมที่พักในจังหวัดแม่ฮ่องสอนมากขึ้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีความคาดหวังว่าในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ จะทำให้การตลาดการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความคึกคักมากนะคะ ค่ะก็เพื่อสู้พิษเศรษฐกิจในช่วงโควิด สิบเก้า เนาะประชาชนสถานประกอบการท่องเที่ยว โรงแรมที่พักก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ และเราจัดงานภายใต้มาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวด งานนี้เที่ยวได้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆ และอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวคืนภาษีสู่ท้องถิ่นตามกติกาที่ได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะคะ ภายในงานเปิดเมืองไตครั้งที่ สิบสี่ ก็ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับรายละเอียดของกิจกรรมแลกหมวกนะคะ หากท่าน อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามได้ที่กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง หก หรือว่าจะติดต่อที่เจ้าหน้าที่ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอเชิญเที่ยวงานเปิดเมืองไตชิมอาหารไทยใหญ่ ชมสินค้าท้องถิ่นครั้งที่ สิบสี่ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ศูนย์ไทยใหญ่ศึกษา ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มาชิม ชม ช็อป แชะ แชร์กันเยอะๆนะครับ
เฮก็แล้ว
เฮก็แล้ว เฮก็แล้ว
เฮโกเหลว
เฮก็แล้ว
เฮก็แล้ว เฮกโลเมืองธรรม
มาสิปุเลเตียเว
การเฮาอ้อ
เตียเตียเข้ามากาจาวิเตียเลย
ทำเพื่อหมู่บ้านของเราครับ
Ngaˬ hk'aˇ tiˉ vaˬ ve.
มรดกธรรมชาติท่ามกลางสายหมอกบนดอยสูง วัตถุดิบจากธรรมชาติที่อยู่คู่ชุมชนจากรุ่นสู่รุ่น พัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านที่สั่งสมมานานแสนนาน สินค้าคุณภาพจากใจเราสู่มือคุณ เราอยากให้คุณได้ใช้สินค้าระดับพรีเมียมจากภูมิปัญญาของเราสู่มือของคุณ เป็นรอยยิ้มของความภาคภูมิใจ พร้อมส่งรอยยิ้มกลับคืนสู่ท้องถิ่น จากโลคอลสู่เลอค่า เห็ดก้อเหลียว เราทำเอง